สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด 915 ทารอตนะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุไฟทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุน และเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปข้อความจากคนรักเก่าของชาวธาตุไฟ ธาตุไฟได้แก่ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู ตั้งแต่วันที่ 5 ถึงวันที่ 15 ตุลาคม ปี 2567 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยวันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่เนี่ยเป็นพลังงานของไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่10ใบให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูข้อความจากคนรักเก่า ขอเปิดพลังงานของไพ่ในตัวตนของคุณก่อนนะครับ เป็นพลังงานของไพ่เซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานของหน้าไพ่ที่ขึ้นมาขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีใบแรก Strength ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์เป็นความเข้มแข็งเป็นความแข็งแกร่งในตัวของคุณเอง คุณอาจจะไม่ strong แล้วกับอดีตที่ผ่านมาของคุณก็ได้นะ ในตอนนี้เหมือนกับความรู้สึกที่คุณกลับมารักตัวเองมากขึ้นดูแลและเอาใจใส่ในตัวของคุณเองนะครับ เป็นไพ่ของ5เหรียญความเหน็บหนาวความอ้างว้างความโดดเดี่ยวในวันที่คุณเดินตามใครสักคนหนึ่งเขากลับไม่เคยเห็นคุณเห็นค่าในสิ่งที่คุณดูแลเขาในสิ่งที่คุณห่วงใยเขาแต่วันหนึ่งถ้ามีคนที่คิดได้มีคนที่อยากกลับมาในความรักในความสัมพันธ์เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้เป็นไพ่ของความรู้สึกที่เป็นสายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพันที่ยังตัดกันไม่ขาดในความรู้สึกนะครับเป็นพลังงานของไพ่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนกับความรู้สึกที่ยังตัดใครสักคนหนึ่งยังตัดออกในความรู้สึกของคุณไม่ได้ก็ได้นะมีพลังงานของไพ่ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมหรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางก็ได้หรือความอดทนกับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายคุณที่พยายามทำเพื่อเขาแต่ในวันเนี้ยเป็นฝ่ายคุณที่จะทำเพื่อตัวของคุณเองซะมากกว่าแล้วนะมีเดอะมูนความทุกข์ความเศร้าความเสียใจกับอดีตที่ผ่านมาเหมือนยังมีความคิดถึงหรือยังลืมความเจ็บปวดในหัวใจของคุณไม่ได้ก็ได้นะ Knight of Cups เป็นการกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดีตกอยู่ในตำแหน่ง ครอบครัวนะครับเป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะมีการที่ก้าวไม้เท้าการกลับมาคิดการกลับมาทบทวนหรือการมีที่มีความเจ็บในตัวของคุณเองหรือบาดแผลที่ยังมีความรู้สึกที่ยังไม่กล้าที่จะเปิดใจให้กับใครหรือเปล่าในตอนนี้ก็ได้นะความเครียดความกดดันมีพลังงานของความที่นอนไม่หลับในช่วงนี้ก็ได้นะ มีพลังงานของความเครียดอยู่นะครับ เป็น The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์คำอธิษฐานของขอพรของคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ในคำอธิษฐานขอพรของคุณนะครับ หรือในช่วงนี้ชาวธาตุไฟอาจที่จะปฏิบัติธรรมไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิก็ได้ มีพลังงานของการที่มีสติ ทุกสิ่งทุกอย่างจะสามารถผ่านไปได้ด้วยการมีสตินะครับ เป็นพลังงานของไพ่ Knight of Wands คนที่ต่างกันโดยระยะทาง หรือคนที่ห่างกันไป มีคนที่จะกลับเข้ามา take action กับคุณก็ได้นะมีไพ่ของใต้สำรับเป็นไพ่ของความรู้สึกในตอนนี้อาจจะเป็นความรู้สึกที่ยังเจ็บปวดกับการกระทำของคนคนหนึ่ง การที่คุณพยายามทำเพื่อใคร แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความที่เหมือนทิ่มแทงใจซึ่งกันและกันก็ได้นะในตอนนี้เหมือนมีคุณที่คุณสมควรที่ได้รักความรักที่ ชัดเจน ความรักที่ยุติธรรมในตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่มีความสดใส เป็นคนที่มีความน่ารักในตัวของคุณนะครับ เป็นทางเลือกสิ่งต่างๆ และเส้นทางทุกสิ่งทุกอย่างมีทางเลือกนะมีการที่คุณอาจจะมีโอกาสทางเลือก แต่คุณจะเป็นคนที่เลือกเส้นทางที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณเอง มีเส้นทางเดินมากมายในตัวของคุณนะครับ เป็นพลังงานการกำหนดเส้นทางและเป้าหมายในตัวของคุณนะ มีโอทาร่านะครับ ความเจริญรุ่งเรือง ประสบการณ์เพิ่มขึ้นอย่างสมบูรณ์ในตัวของคุณเอง มรดก ทรัพย์สินเงินทองนะ เป็นความมั่นคง หรือมีเกณฑ์ที่จะได้รับมรดก ทรัพย์สินที่ดินก็ได้นะครับ เป็นเซลติคอร์สนะครับ พลังงานของไพ่10ใบข้อความจากคนรักเก่านะ มีพลังงานของความคิดถึงในวันที่คุณสนใจเขา เขากลับไม่เคยเห็นคุณค่าในวันนี้มีคนที่คิดถึงวันดีๆ และสิ่งที่คุณเคยดูแล สิ่งที่คุณเคยห่วงใย สิ่งที่คุณเคยปกป้องเขา มีคนที่อดีตที่ผ่านมา มีความคิดถึงสิ่งเก่าๆ สิ่งเดิมๆ เขายังตัดคุณไม่ขาดนะ ถ้ามีพลังงานของไพ่ The Temperance เนี่ย ในความรู้สึกที่ยังมีเยื่อใยซึ่งกันและกัน ในวันที่ห่างหายกันไปนาน ในวันเวลาที่เนิ่นนาน มีคนที่กลับมามีสติ หรือการกลับมาตื่นรู้การมีศีลมีธรรม มีความที่เหมือนในตอนเนี้ยมีคนที่เหมือนตื่นรู้แห่งจิตวิญญาณในตัวของเขาแล้วว่ากับสิ่งที่ผ่านมาเขาเป็นฝ่ายที่ทำให้คุณเสียใจกับการกระทำและความเจ็บปวดที่เขาทำไว้กับคุณก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของไพ่ชาวธาตุดินกันพฤษภกรธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู นะชาวธนูลัคนาธนูธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกชาวพฤษภลัคนาพฤษภหรือมีพลังงานของคำอธิษฐานหรือมีคนที่อาจจะไปอธิษฐานขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณด้วยก็ได้นะครับ ขอดูพลังงานของไพ่อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ มี Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้า การมีเซนส์ความมีลางสังหรณ์ในตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่อ่านความคิดของคนอื่นได้ อ่านความคิดของคนที่อยู่ในความรักในความสัมพันธ์ได้ คุณรู้ถึงจิตใจเขา คุณรู้ถึงการกระทำของเขาคนนั้น หรือมีคนที่อายุน้อยกว่ากัน หรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากัน ในความรักในความสัมพันธ์ มีแปดไม้เท้า เป็นพลังงานของการติดต่อการสื่อสารหรือคนอดีตที่ผ่านมา อยากติดต่อ อยากสื่อสาร อยากพูด อยากคุย อยากทักทาย มีคนที่อยากจะมีการกำหนดเป้าหมาย ในครั้งนี้ของเขาอยากกลับมาในความรักในความสัมพันธ์ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟนะครับเป็นพลังงานของความนิ่งในตัวของคุณเอง เป็นคนที่มีความชัดเจนในตัวของคุณนะเป็นคนที่มีพร้อมทุกๆอย่างนิ่งอยู่ในบัลลังก์ของคุณนะคุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้ว คุณเป็นคนที่คอยเกื้อกูลคอยสนับสนุน และคอย support กับคนที่คุณรักก็ได้ ความเติมเต็ม ความห่วงใย ความเป็นครอบครัว หรือคุณกับเขาอาจจะเคยพูดคุยถึงเรื่องอนาคตด้วยกันก็ได้นะ The High Priestess ความลับการปิดบังการซ่อนเร้น ความหงุดหงิด ความว้าวุ่น ความกังวลใจนะในตอนนี้มีพลังงานของการความกังวลใจของคนคนหนึ่งที่กลัวที่จะเสียคุณไปจริงๆก็ได้นะในความนิ่งของคุณ ในความเงียบของคุณ หรือมีคนที่ทิ้งภาระหนี้สินความรับผิดชอบไว้ให้กับคุณกับอดีตที่ผ่านมาก็ได้ หรือการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ไม่ได้รับพอๆกัน มีความช่วยเหลือระหว่างคุณกับเขาก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของไพ่10ไม้เท้านะ ความพยายามความทุ่มเทนะ ในตอนนี้เหมือนคุณอาจจะเคยแบกกับภาระต่างๆ กับอดีตที่ผ่านมาก็ได้ เหมือนกับความพยายามทำเพื่อใครเท่าไหร่ แต่ในความรู้สึกมันเหมือนได้กลับมาคือ5เหรียญคือความว่างเปล่า คือความเหน็บหนาว คือความที่มีในตัวของคุณคือการเรียนรู้กับสิ่งที่ผ่านมา Major ไปสุดท้ายประสบการณ์แห่งการเรียนรู้ การสิ้นสุดเพื่อเริ่มต้นให้กับตัวของคุณเอง หรือมีคนที่ไปเรียนรู้มา ในความรักในความสัมพันธ์กับอดีตที่ผ่านมาเขาอาจจะไปเรียนรู้ไปพบเจอใคร ไม่มีใครที่คอยดูแลและห่วงใยคอยถามเขาในวันเวลาที่เขาเจ็บในวันเวลาที่เขาไม่สบายใจ ไม่มีคนที่คอยให้คำปรึกษา ไม่มีคนที่คอยให้การเอาใจใส่กับเขาก็ได้ การปิดกั้นการมีกำแพง3ถ้วย Third Party ความรักที่เป็นมือที่3หรือเขาดึงคุณเข้าไปตกอยู่ในสถานการณ์มือที่3หรือเขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ Eight of Cups เป็นโอกาสแห่งการเริ่มต้นที่ดี การเริ่มต้นที่ดีที่สุด คือการเริ่มต้นที่รักตัวของคุณเอง ในวันที่คุณรักตัวของคุณเองแล้ว ในวันที่คุณดูแลตัวเองได้ จะมีคนที่เสียดาย จะมีคนที่เสียใจกับการกระทำของเขานะ มีพลังงานของไพ่ผลวิบากกรรม กรรมก็คือการกระทำนะครับ พฤติกรรมและการกระทำไม่มีใครแก้กรรมให้กับเราได้นะครับ เราต้องแก้ที่ตัวของเราเอง การหลุดพ้น การตื่นรู้ หรือการหลุดพ้นแห่งผลวิบากกรรมของคนคนหนึ่ง การหมดสิ้นแห่งความทุกข์แล้วก็ได้นะ ในตอนนี้มีคนที่ได้รับผลแห่งการกระทำอาจที่เป็นฝ่ายเขาที่ทนทุกข์ทรมานใจในความรักในความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะไปแล้วรู้สึกว่ากับสิ่งที่เขาไปทำมา มันเหมือนกับความรู้สึกในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่จมกับความทุกข์ความเศร้าความเสียใจ เสียดายกับคนที่เคยคุ้นเคยคนที่เคยเคียงคู่เหมือนตอนที่คุณกับเขาได้พบเจอกันมันเหมือนเป็นพลังงานของรักแรกพบความรู้สึกดีๆที่อยากผูกพันแต่ตอนนี้เขาเสียโอกาสที่ได้อยู่กับคุณไปเสียโอกาสที่ได้ รับความรักที่เป็นความมั่นคงด้วยกันหรือเป็นพลังงานของไพ่อนาคตระหว่างคุณกับเขาที่กลับเข้ามาเป็นครอบครัวและความอบอุ่นกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้การพูดคุยการปรับความเข้าใจการเคลียร์ใจการวนกลับการหวนคืนทุกสิ่งทุกอย่างคือการเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดระหว่างคุณกับเขาคุณอาจจะเคยเรียนรู้นิสัยใจคอเคยปรับจูนกันก็ได้นะในความรักในความสัมพันธ์การที่จะมีคนที่เข้ามาในชีวิตคู่เนี่ยมันเหมือนกับความที่ดูแลกันห่วงใยกันเอาใจใส่กันคอยดูแลและคอย support ในเรื่องทุกเรื่องก็ได้นะกับความพยายามหรือมีปัญหากับอดีตที่ผ่านมามีปัญหาบุคคลที่3เอาปัญหาเข้ามาวุ่นวายในเรื่องความรักระหว่างคุณกับเขาก็ได้จัดเมนการที่หลุดออกจากผลแห่งการกระทำหรือการตื่นรู้แห่งจิตวิญญาณในตัวของคุณเองหรือการถือกำเนิดใหม่ที่ตัวของคุณเองนะครับทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับวันเวลาวันเวลาที่ผ่านไปแล้วมันก็คงย้อนกลับไปไม่ได้อนาคตยังมาไม่ถึง คุณจะอยู่ในห้วงวันเวลาที่เป็นปัจจุบันในตัวของคุณคุณมีความสุขที่อยู่กับตัวของคุณเองคุณอยู่ได้ในความรู้สึกในตอนเนี้ยโอกาสที่คุณอยากที่จะมอบให้ใครสักคนหนึ่งคนใครคนนั้นต้องเห็นคุณเห็นค่าในโอกาสที่ให้ไปหรือคุณค่าในความรู้สึกที่คุณเอาใจใส่เขาคอยดูแลเขาคอยห่วงใยเขาก็ได้นะ The Empress เนี่ยคือคนที่เกิดวันศุกร์ด้วยก็ได้นะมีพลังงานของไพ่ความรู้สึกในตอนเนี้ยเหมือนโชคชะตามันอาจจะหมุนวนให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันอีกมันเหมือนโชคชะตาพรหมลิขิตคู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกันมันยังเหมือนยังตัดกันไม่ขาดในความรู้สึกในตอนนี้มีคนที่อยากกลับมาขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นระหว่างคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่งด้วยก็ได้นะครับของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ ขอดูพลังงานของไพ่ในปัจจุบันของชาวธาตุไฟนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะ ว่าข้อความจากคนรักเก่าขอดูเช็คพลังงานของไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้นเขาอยากที่จะบอกอะไรกับคุณนะครับเขาอยากที่จะสื่อสารอะไร มากับไพ่นะครับ เป็นพลังงานของไพ่ การเริ่มต้น มีคนที่อยากกลับเข้ามาเริ่มต้นกับคุณ หรือมีการทักทายติดต่อสื่อสารมาบางอย่างก็ได้นะ มีพลังงานของไพ่ Wheel of Fortune เขาอยากให้วันเวลาหมุนย้อนกลับไป แต่มันคงหมุนย้อนกลับไปไม่ได้แล้ว ในตอนเนี้ยในวันเวลาปัจจุบันเนี่ยจะมีคนที่กลับเข้ามาพิสูจน์ในตัวของเขาวันเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ หรือเขาไปพบเจอใคร หรือคนคนนี้อาจจะมีพลังงานของคนที่กินเที่ยวดื่มเล่นก็ได้นะ เก้าถ้วยนี่คือความไม่ได้เติมเต็มหรือความเจ้าชู้ก็ได้ ในตอนนี้เขาอาจจะไปพบเจอคนที่เจ้าชู้กว่าเขาก็ได้นะ ในตอนนี้เหมือนความทุกข์ความเศร้าและความเสียใจที่เขาทำไว้มีการรอคอย มีการที่เหมือนความนิ่งของคุณทำให้เขารู้สึกกลัวหวาดหวั่นในความรู้สึกของเขา คนคนนี้อาจจะมีคนที่วางแบบแผนและเป้าหมายในชีวิตของเขาไว้นะครับ มี Knight of Cup เป็นอัศวินถือสู้ถ้วยนะครับ เป็นพลังงานของไพ่3ดาบในความเจ็บลึกๆ เขาอยากที่จะบอกกับคุณว่าเขาเสียใจกับการกระทำที่เขาทำให้คุณต้องเจ็บปวดกับการกระทำที่เขาทำไว้กับคุณ อยากกลับมาขอโอกาสแห่งการง้อขอโทษในสิ่งที่เขาทำผิดไป เขาอยากกลับมาถือหัวใจ ของคุณไว้อีกครั้งหนึ่งก็ได้ ราชินีแห่งสายน้ำ อยู่กับคุณแล้วมีความอบอุ่น อยู่กับคุณแล้วมีความเติมเต็ม อยู่กับคุณแล้วมีความห่วงใยนะครับ เป็นพลังงานของไพ่7ถ้วย โอกาสที่เขาอาจจะมีตัวเลือกเยอะตัวเลือกมาก แต่ตอนเนี้ยเขาคิดถึงคุณอยู่คนเดียวก็ได้นะ หรือเขาคิดถึงความฝันความหวังที่คุณกับเขาเคยมีความฝันร่วมกัน เคยมีความหวังด้วยกัน เคยมีทุกสิ่งทุกอย่างร่วมกันด้วยก็ได้นะครับ เป็นโอกาสที่เขาทำโอกาสที่ดีที่คุณเคยให้กับเขาหลุดมือออกไปนะ The Star ชาวกุมลัคนากุม The Emperor ชาวเมษนะครับ เป็นพลังงานของไพ่6เหรียญการเป็นผู้ให้ หรือเป็นพลังงานของการกลับมาสนใจกับสิ่งที่เขาอาจจะไม่เคยเห็นคุณค่า แต่ตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่เห็นคุณค่าแล้วว่าคุณนะคือสิ่งดีโชคดี สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาก็ได้ King of Wands คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ทำงานเก่งทำงานเยอะทำงานมาก หรือมีความทุ่มเทในเรื่องการงานในตอนนี้ของเขาก็ได้นะ The Sun คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในแวดวงสังคมของเขามีความสำเร็จมีความที่ ในตัวตนของเขานะที่มีพลังงานของความที่มีความสำเร็จในตอนนี้ หรือเขาคิดถึงความอบอุ่นที่ได้อยู่กับคุณ คุณกับเขาเคยมีความรอยยิ้มด้วยกัน เคยมีความสนุกสนาน เคยมีเป้าหมายด้วยกัน The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ การตื่นรู้ หรือมีพลังงานของการที่คนที่ศีลเสมอกัน กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ก็ได้ หรือมีพลังงานของคำอธิษฐาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาคนที่เกื้อกูล คนที่เกื้อหนุน จักรวาลดึงคุณกับเขาให้ได้มาพบเจอกันเป็นกัลยาณมิตรที่ดี มีคนที่ จะมาง้อขอโอกาสนะในตอนเนี้ยอยากเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่งยอมทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่งมีคนที่อยากกลับมาขอโทษนะครับ ของชาวธาตุไฟนะ ขอดูพลังงานของไพ่ในแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะTwo of Cups เขาก็ยังรักคุณอยู่นะเขาคิดถึงแววตาที่อบอุ่นแววตาที่สดใส แววตาที่ทุ่มเทให้แก่กันและกันก็ได้นะครับ เป็นความรู้สึกดีๆที่เขาอาจจะทำความรู้สึกดีๆที่หลุดมือออกไปความอบอุ่นของคุณนะครับเป็นพลังงานการแอบสืบแอบส่องในตอนนี้เขาก็ยังแอบสืบแอบส่องคุณอยู่อยากทักทายอยากติดต่ออยากพูดคุยกับคุณนะความอบอุ่นเป้าหมายเดียวกันความสำเร็จที่คุณกับเขาอาจจะเคยมีความเป้าหมายด้วยกันความสำเร็จหรืออนาคตร่วมกันก็ได้ The Magician การวนกลับการหวนคืนการริเริ่มหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวของคุณเองก็ได้เป็นคนที่เรียนรู้อะไรแล้วเรียนรู้ได้ไว The Magician เนี่ยเป็นดาวพุธคนที่มีเสน่ห์ในคำพูดคำจาในตัวของคุณเองก็ได้นะคุณอยู่กับเขาแล้วเหมือนความอบอุ่นที่เขาขาดหายไป Queen of Wands คนที่จะวนกลับเนี่ยคุณจะสัมผัสถึงได้ถึงความอบอุ่นและความที่กลับมาเหมือนความหวังถึงอนาคตกันและกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้เด็กถือเหรียญสร้างอนาคตคุณจะเป็นคนที่เลือกสิ่งต่างๆด้วยตัวของคุณเองคุณจะเป็นคนที่เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณเองเพราะกับสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจจะผ่านกับเรื่องราวต่างๆหรือเรื่องราวที่ทำร้ายจิตใจของคุณผ่านมรสุมคลื่นลมต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้เวลาในการคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้นกาลเวลาจะเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุดสำหรับคุณมีคนที่คิดเยอะมีคนที่คิดมากตอนนี้อาจจะมีคนที่กลับเข้ามาขอโทษว่ากับสิ่งที่ผ่านมาเขาอาจจะหลงทางไปกับความรู้สึกแค่ชั่วครั้งชั่วคราวของเขาในวันนี้เขายังขาดคุณไม่ได้เขาลืมคุณไม่ได้เด็กถือไม้เท้าอยากกลับมาเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่งเขารู้แล้วว่าความเจ็บปวดเป็นยังไงเขารู้แล้วว่าความผิดหวังเป็นยังไงเขาพยายามกับสิ่งที่เขาจะพยายามเนี่ยเขาก็รู้นะว่ากับสิ่งที่เขาทำไว้กับคุณเนี่ยมันเป็นโอกาสที่อาจจะน้อยน้อยสำหรับเขาที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์แต่การกลับเข้ามาคราวนี้เหมือนคนที่จะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณที่จะพิสูจน์ในตัวของเขาเองนะครับเรนเดวิลนะเป็นไพ่ของความพัฒนาการความรุ่มหลงใน ความรักที่มันเหมือนกับความรู้สึกในตอนนี้ Devil คือไพ่กิเลสความรักความโลภความโกรธความหลงความพันธนาการความหวงแหนในความรู้สึกในตอนนี้มีคนที่เริ่มรู้สึกหวงแหนในความรักในความสัมพันธ์ที่เขาเป็นฝ่ายที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์ต้องจบกันออกไปก็ได้นะในตอนนี้เหมือนกับความรู้สึกที่รอคอยคุณเปิดโอกาสให้กับเขาได้เข้ามาเริ่มต้นหรือได้เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะมี King of Wands คือการที่ในตอนเนี้ยคนที่เคย ดูแลกันห่วงใยกันอยากกลับมาในความรักในความสัมพันธ์เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อึดอัดในตอนนี้ในสิ่งที่คุณจะกลับมาดูแลในตัวคุณเองแล้วก็ได้ถ้ากลับเข้ามาอีกคุณจะมองถึงการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในตัวของเขาการเดินหน้าของเขาขอโทษกับสิ่งที่เขาทำผิดไปในตอนนี้คนเก่าๆคนเดิมๆที่ยังลืมคุณไม่ได้อยากกลับมาเป็น คู่กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานนะครับ ขอไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ ขอไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ เด็กถือเหรียญนะเป็นโอกาสที่คุณได้เริ่มต้นใหม่ได้เริ่มต้นสิ่งดีๆที่ตัวของคุณเอง ถามว่ากับสิ่งที่ผ่านมามันยังมีความรู้สึกที่ยังลืมใครสักคนหนึ่งไม่ได้ในตอนเนี้ยเหมือนคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่อาจจะเดินถอยออกมาในความรักในความสัมพันธ์ความเจ็บปวดการกระทำของคนคนหนึ่งที่ทำไว้กับคุณนะครับเป็นพลังงานของการสร้างรากฐานหรือความหวังที่จะมีอนาคตทางความรักความสัมพันธ์ที่มั่นคงก็ได้นะหรือมีพลังงานการกลับมาคิดการกลับมาทบทวนในตัวของคุณเองนะครับ The Tower การจับได้การโป๊ะแตกความรู้สึกที่มันพังไปแล้วมันก็คงเอากลับคืนมาในความรู้สึกไม่ได้คนที่เกิดวันอังคารด้วยก็ได้นะครับเป็นพลังงานของไพ่ในความรู้สึกในตอนนี้สิ่งที่มันยังหวาดระแวงหรือสิ่งที่เกิดกลัวกับการกระทำที่คนคนหนึ่งที่ทำไว้กับคุณคุณอยากได้รับกับความรักที่กลับเข้ามาชัดเจนในความรักในความสัมพันธ์เพราะกับโอกาสที่คุณเคยให้กับเขาไปโอกาสต่างๆมีไว้ให้คนไขว่คว้าโอกาสมีไว้ให้คนเห็นคุณเห็นค่าในโอกาสที่ให้ไปอีกมือหนึ่งถือดาบในตอนนี้เป็นฝ่ายคุณที่จะต้องตัดสินใจว่าจะจบหรือจะให้โอกาสกับเขาอีกครั้งหนึ่งถ้าคนเก่าๆกลับมาขอโอกาสแห่งการคืนดีแล้วชัดเจนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับการเริ่มต้นสิ่งดีๆนะเป็นพลังงานของไพ่ของความรู้สึกที่ยังมีความรู้สึกดีๆ ด้วยกันอยู่นะในตอนนี้เหมือนกับความนิ่งในตอนของคุณ Queen of Cup การอธิษฐานขอพรของคุณนะอยากได้รับความรักที่เท่าเทียมอยากได้รับความรักที่เปลี่ยนแปลงอยากได้รับความรักที่มีความผูกพันซึ่งกันและกันความเป็นความทุ่มเท และเอาใจใส่ความเสมอต้นเสมอปลายของคนคนหนึ่งที่กลับมาในความรักในความสัมพันธ์ มีคนที่จะกลับมาพร้อมทุ่มเทดูแล เอาใจใส่แอบสืบแอบส่องยังเขาก็ยังแอบมองคุณอยู่ในตอนนี้นะเป็นการเฝ้ารอในตอนนี้เป็นเหมือนกับเขาที่เสียดายกับสิ่งที่เขาทำสิ่งที่พิเศษที่สุดหลุดมือออกไปนะ มีไพ่ของไนท์นะครับ การปิดกั้น การมีกำแพง ในตอนเนี้ยเขาแอบตืบแอบส่องมา คุณดูดีขึ้น คุณอยู่ใน safe zone ของคุณ คุณกลับมามีเสน่ห์ของคุณ คุณมีพร้อมทุกๆอย่างในตัวของคุณนะ มีทั้งเสน่ห์ มีทั้งความสุขที่อยู่กับตัวของคุณเอง อยู่นิ่งอยู่ในบัลลังก์ คนที่เคยทำให้คุณเสียใจ เป็นฝ่ายเขาซะมากกว่านะ คนเก่าๆเนี่ยเสียดายที่ทำให้ความรักต้องจบกันออกมา มีการปิดกั้น มีการลังเล มีการตัดสินใจ ถ้ากลับเข้ามาอีกในตอนนี้คุณก็ยังลังเล คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่มองดูถึงสถานการณ์ในความรักในความสัมพันธ์ก่อนก็ได้นะหนึ่งดาบคือความชัดเจน การยอมรับกับความเป็นไปและความเป็นจริงในปัจจุบันของคุณ ใครมีความลับ ใครมีปิดบังซ่อนเร้น ความลับกำลังที่จะเปิดเผยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างคือความจริงและความชัดเจนในตัวของคุณเองนะ คุณจะเป็นคนที่ตัดสินใจในความรักครั้งนี้นะด้วยตัวของคุณเอง คุณอยากได้รับกับการเปลี่ยนแปลงและมีคนที่เดินหน้า take action กับคุณอีกครั้งหนึ่งด้วยก็ได้นะครับ ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุไฟทุกๆท่านนะครับ